ก็ฮอดมือนี่จักเทียหนึ่ง มือที่เฮาหลายๆคนได้รับปริญญาป้าดสดสิเรียนจบนี่ บืนบกบืนบาคือกันเด้
เฮาก็ว่าจังซั่นล่ะเนาะ
ดีใจวะแพ้ว
บ่ดีใจจังใดเนาะสัวสิเรียนจบได้ จักเกิดสถานการณ์เหตุการณ์อีหยังแน่ มื้อนี้เป็นมื้อรับปริญญาเฮาโคตรดีใจเลยนก
เอ้า แล้วมาเขตอ้าวมาแล้วบัณฑิตไหมโอ
อ๋อมาแล้ว
้
คือบ่คือบ่
คือตัวเนาะปาดล่าขี้จับบักคักเลย
หล่อเลยล่ะ
ราศี
ราศีล่ะ
ล่าสีจับเอาไปเสละนั่งหนึ่ง อีมิน เอามันก็แต่งตัวจังสันนะมิน
กระเบื้องที่ล่ะ สุดรับปริญญาตัดมากกับบ่ทอกัน แต่งหน้ากะเขียนคิ้วให้กูคนละข้างเบิ่งนี่ล่ะบ่ทอกันบอกว่ามันบักนัด
เอา
กูจะไปเผาหลานมันถิ่มอยู่
เอา
สูเบิ่งที่ล่ะมันบ่งามเลยนะ
งามอยู่
มันก็ง่ามอยู่ดอกก็บอกไปเนาะ
อืม
เขตแล้วมึงล่ะ หลังจากจบปริญญาไปนี่มึงจะไปเฮ็ดอหย่างวะ
เขาเรียนจบแล้วแมันบ่
แม่น
อืม
กูสิเปิดธุรกิจส่วนตัว
โอ
แล้วหลังจากนั้น
้
กูก็สิเอาเมียเว้ยเดี๋ยวกูแจกการเชิญให้สูไปเลยทั้งสามคนนี่
อะอะอะบักข้านี่ไปร้อยมีผู้สาวตาถึงนี่มึงนะฮะ
ก็มีพ่อมึงนั่นแหละ
เฮ้ย
มึงอย่าคิดว่ากูบ่รู้นะ
เออสูอย่าคิดว่ากูบ่รู้เด้อ
สูสองคนน่ะแอบคบกันแต่โดนแล้วมึงอย่าว่ากูบ่รู้เด้อ
เฮ้ย หาว่าไปทัว
โอ้ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เออเออ จะเป็นสุขแห่ง
มาเข็ด
อยู่ห้องเรียนระบานกันว่าสันสู
เอากันนะครับซะสู
อะสิจ้ะ มึงเรียนจบแล้วมึงสิเรียนอหย่างกูฮะ
มามาสู่เร็วๆ
เดี๋ยวกูพาไปเลี้ยง
เอา
เรียนอหย่าง
เรา
เรียนอะไร
นก
ฮะ
เอาของหวานซะ
มินเขตปา
อ้าวหมู
ดสัว
อ้
พวก
ป
เอ้
า
าด
ย
แม่
กูมา
อุ้ยสัว
เข็ดโอ้
ดีใจน้ำคักแท้สู่ขึ้นเรียนจบแล้วสัว
อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
เรียนจบแล้วเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อเบนเด้อ
แพ้ว
โอ้ยมันเป็นสิบ่ได้น้ำ
เขา
จ้า
หมู
ดีใจน้ำเด้อเอานี่
โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้า
เอาเดี๋ยวสู
อุ้ยขอบคุณเด้อ
คือมีแต่อีแพ้วได้เงินกูคือบ่ได้เงินน้ำเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีความหมาย
ฮะ
จากสาวโฟกพระนคร
โอ
มึงบอกเรื่องจริงมั้นี่
้
เดี๋ยว
ระวังกูเกมเนี่ยเด้อ
แสดงว่ามึงไปเที่ยวโฟกดูมันบ่บักเข็ด
ไปน้ำนี่แหละ ไปน้ำบักนกบักนกมันพาไป
อีติโน
กับเอาไปตะถึงโดยนี่ไหมอันนั้นนอกมดดอกนั้น ขอบใจเด้อป๋องสำหรับดอกกุหลาบเหี่ยวๆดอกหนึ่ง
เหี่ยวอีหลี เอา ถ่ายรูปดิ
ให้รูปน้ำ
อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์ว่า
สวัสดีครับ
อาจารย์ผู้ขา
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ปาด
มาดีใจให้เถอะ
ผู้ใดสีใดน้อนี่น้อ
ให้ไผละสู
ลูกคือสิดีใจเนาะแพ้ว
โอ้
แพ้ว
เอ้า
อ่ะแม่
แพ้วแม่
พ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกลา
สวัสดี
สวัสดี
ผม
จ้ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีลูกลา ลูกลาเบิ่งแม่มาแม่ซื้อดอกช่อดอกไม้มาให้ลูกลาอุ้ยสำเร็จแล้วบัดนี้ เอ้อเอาให้นกพร้อมเอาไปเจบไปให้นกเร็วหมูหมูน้องแพ้วนั่นละ
นก
เอา
พ่อเฮาดอกไม้ให้
เอาเอาให้ผมบอกครับ
ถ่ายรูปแต่ลูก
ขอบคุณครับ
แม่
แม่ดีใจหลายๆลูก
ครับ
แม่จ๋าพี่เฮ็ดสำเร็จแต่ดีจ้าแม่
นั่นล่ะนี่คือความแม่ปลื้มใจที่สุดคือวันนี้ล่ะลูก
เห็นบ่
นั่นล่ะ
คนขยัน คนบ่ดื้อบ่มึนได้รับปริญญาแล้วเก่งกับบ่ลูกสาวเฮานั่นเฒ่า
เอากะเก่งนะเนาะเฮ้ยลูกลาดีแล้วลูกบัดนี้ แม่สิได้มีหมองเพิงแล้ว
เอาหนก
ฮะ
มึงคือว่าแม่มึงสิมา งานรับปริญญามึงเด้นี่แล้วใส่กูยังไม่เห็นแม่มึงอยู่นี่แม่มึงไปใส่นี่
เอา
เออแม่มึงไปใส่นก
อุ้ย
เออ
มาแล้วมาแล้ว
เหนียว
ว้าสะอ่อนเนาะลูกศิษย์รุ่นนี้มีแต่ผู้เก่งๆเสื้อบาวานี่ มาแสดงความยินดีมาถ่ายรูปให้คุณครูกับลูกศิษย์จักบาทกระดูกหนูแหววมา
ถ่ายรูปกับครูขา
เอามา
มาถ่ายรูปนะถ่ายรูปกันเร็ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ่ะหยับมา
ถ่ายน้ำ
มาแม่มาถ่ายรูป
เอาแม่ตั้ง
ผมสอนมากกับเมื่อผมดีใจจำได้อยู่มันอยู่ใต้ต้มโพลมไส้น้ำกัดสวนมันสิวาดรูปได้
นก
เอา พี่น้องเอ้ยฟังนี่จบฟังนี่บ่จบเด้อ อ้าวนี่มึงเรียนจบแล้วหมู่บอกไปตะโฟกพระนครไง
หนึ่งสองชีส
เออ
เอาบันนี้ทุกคนฟังกูแล้วกูสิเว่าทุกฟังบันนี้เห็นบ่เอา ช่อดอกไม้ช่อนี้ถือว่าเป็นส่วนกลางคู่มอบให้เบ้าเขตเอาไว้เอา
เอา
นั่นแหละ
คู่ขา
ซุ่มนี่ ก็ให้เทื่อผู้เดียวเพราะว่ามีช่อเดียวซุ่มสูก็ต้องเรียนให้มันจบคือจังเขาตั้งใจเรียนย่ามคู่สอนนี่มีตั้งแต่โสกันเห็นบ่บ่จบบ่จบบ่จบอิมมินลลีตาลอกการบ้านนกพงศกรกับอัน น้องแพ้วธิดานี่ก็จบน้องเขาอย่าว่านั่งโต๊ะไก่เขาคู่ดีใจน้ำทุกคู่สุขคนเด้อเอาเป็นว่า
ขอบคุณนะคะครูขา
คู่นี่ ภูมิใจคักที่สอนพวกเธอให้ได้ดีต่อให้ตัวที่มาซาเธอสิมาซาแต่เธอกับพยายามที่ติดตามโมถ้าบันนี้พงศกรเป็นนิสิตใหม่จบปริญญาโทชีวิตโตนี่
ครับ
ลำบากก็มูหลายแห้ง คู่มามือนี่คู่ก็ดีใจนำ คู่ภาคภูมิใจกับตัวเธอเอาดอกไม้นี่เสียบไปไว้เด้อสีมันคือกัน คู่ดีใจกับเธอแห้งว่าเธอเรียนจบ แต่ นอกเหนือจากสิ่งที่คู่ดีใจแล้วมือนี้คู่กับมีข่าวสิมาบอกกับเธอคือกัน
เข้าอย่างแล้วครับครู
ตอนนี้ แม่ของเธอ สุดหนักอยู่โรงพยาบาล
ฮะ สุดหนัก
สุดทัก
เดี๋ยว ครู
นก
ครูหลอกผมเหรียญบ่นี่ครับ
คู่บ่ได้รอตัว แต่ว่านิสิตพงศกรกับหูมันบอกว่า แม่ของนิสิตพงศกร เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหูแช่ใจแม่นบอก
มะเร็งแม่
ผมบ่ฮู้เด้อครับ อาจารย์
ที่ครู่ยังบ่ท่านได้บอก เพราะว่าครู่อยากให้เธอ อยู่ในพิธีพระราชทานปริญญาให้มันจบ ให้มันเรียบร้อยครู่จังสิมาบอกเธอเป็นเธอ
ครูครับ แล้วตอนนี้แม่ผมอยู่ไสครับครู
แม่เธออยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
โรงพยาบาลศูนย์อุดรบ่ครับ
ไอ้เธอฝ่าวไป เอาไปปริญญา
โอ้
ไปให้แม่เธอเป็นเทือสุดท้าย
ใจเย็นๆก่อน
เอาไปปริญญา เอาชุดคุย
ใจเย็นๆก่อนนก
ไปหาแม่เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยว กูไปโรงพยาบาลก็ได้สู
นก
เออ
แพ้วไปน้ำนกให้แพ้วไปน้ำแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเด้อแพ้ว
มา นก
พวกเธอจำไว้เด้อว่า ชีวิตเฮาต่อให้ประสบความสำเร็จเพียงน้อยแค่ใด แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ถาเฮาเพราะฉะนั้นให้จำไว้ตั้งใจเรียนให้จบ
โอเคครับครูครูครับ
ครับ
ถ้าจังสั้นเฮาไปสลองให้อีมินกับบักเขตดีกว่าครับ
แมนเดี๋ยวให้พงศกรเขาไปหาแม่เขาก่อนกลับมาจังมาฉลองน้ำกันเอาเป็นว่าดีใจซะเนาะตัวไทยรูปไปเฮาได้เด้อหนูแววเอ้ย
เออเออเออ เออเขาจังว่ากันไหม
แม่นกสิเป็นหยังบ่
กูคะ
แม่นกว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวนกก็กลับมาหาพวกเขาเฮา